ภาษาอังกฤษอ่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยทุกคนคิดว่าภาษาอังกฤษอ่ะมันยากแต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่ได้ยากแค่ว่าเราอ่ะได้ฝึกหรือเปล่าถ้าเราได้ลองทำเราก็จะพูดได้แต่ถ้าเราไม่ได้ลองแล้วเราก็กลัวตลอดเราก็จะไม่ได้เริ่ม
Hello.
Hi, good morning. How can I help you?
I'm looking for a formal outfit for an event.
What color do you want?
What colors do you have?
I have many color.
Hmm.
And which style do you want? Two piece and one dress?
I think I'll go for a two-piece, maybe a long skirt
อื
and a blouse.
ม จริงๆก็คือวาวอะมีใจรัก อยากจะทำเสื้อผ้า
อืม
ตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยแล้ว
อืม
คือวาวอะไปอ่านการ์ตูนเล่มหนึ่งค่ะแล้วมันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับดีไซเนอร์
ค่ะ จริงเหรอ่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแบบเนี้ยเราชอบมากเลยหลังจากนั้นเราก็รู้แล้วว่าตัวเราอะคืออยากเป็นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กเราก็จะบอกเพื่อนบอกครูเลยต่อไปฉันจะเป็นดีไซเนอร์
เข้าใจเข้าใจ อืม อ๋อสุดท้ายก็ได้เป็นดีไซเนอร์อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดว่าอาชีพนี้อะค่ะช่วยฝึกภาษาอังกฤษเรามากน้อยขนาดไหนอะคะ
ที่พี่ได้ใช้จริงๆเนี่ยตอนที่ไปขายของที่สวนจตุจักรค่ะอันนั้นคือแบบไม่ว่ายังไงอ่ะต้องมีชาวต่างชาติอยู่แล้วทำให้ได้คุยโดยอัตโนมัติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็ใช้คำของพี่ผิดๆถูกๆพี่ก็มั่วไปก่อนแล้วชาวต่างชาติเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะให้เป็นอีกคำหนึ่งแทนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราอ่ะต่อไปเราก็ใช้คำที่เขาเสนอมาแทนใช่ค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อแล้วนอกจากการที่ต้องบอกไปใช้งานตรงๆเลยอะค่ะพี่ว่ามีวิธีการไปฝึกอะไรเองของพี่ปะคะ
ก็มีไป search ใน Google ว่า
อ่า
สิ่งที่เราขายอะมันเรียกว่าอะไรแล้วเราจะต้องพูดยังไงกับชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นพี่ก็มีฟังเพลงภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ดูซีรีส์ภาษาอังกฤษแล้วก็ฟังข่าวภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วพี่รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เราพูดได้แบบจำได้ดีขึ้นในรูปแบบประโยคอะค่ะก็คือการดูซีรีส์ภาษาอังกฤษ
อ่า แล้วคิดว่าอาชีพนี้อะค่ะช่วยฝึกภาษาอังกฤษเรามากน้อยขนาดไหนอะคะ
ก็ช่วยฝึกได้เยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะศัพท์ของแฟชั่นนะมันไม่ได้เป็นศัพท์ที่ลงลึกเหมือนกับอาชีพอื่นๆ
ค่ะ
ค่ะก็เลยคิดว่ามันทำให้เราอะสามารถที่จะพูด เหมือนกับที่เราพูดภาษาอังกฤษปกติได้เลย
มีคำศัพท์เฉพาะอะไรบ้างที่สามารถเล่าให้ฟังได้คะที่เกี่ยวข้องกับการทำเสื้อผ้าเลยอะค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับผ้าค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าผ้าจริงๆเนี่ยก็จะใช้คำว่า fabric
ค่ะ
ซึ่งผ้าเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวผ้าเนื้อบางหรือผ้าเนื้อหนา
เออ ค่ะ
ผ้าเนื้อบางเราก็จะเรียกว่า sheer
เชียร์ อ๋ออ๋อ
fabric sheer ค่ะเออก็อาจจะเป็นพวกผ้าชีฟอง
อืม
ผ้ามุ้งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกว่า
ค่ะ
sheer แต่ถ้าสมมติว่าเป็นผ้าที่เนื้อหนาหน่อยก็จะเรียกว่า
อ๋อ
thick Thick fabric ก็คือจะเป็นผ้าที่เวลาส่องกับแสงแล้วมองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นจะให้พี่วาวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาที่เราได้คุยกับชาวต่างชาติที่เป็นลูกค้าเข้ามาเราต้องพูดอะไรกับเขาบ้างคะสมมติเขาเดินเข้าร้านมา
ค่ะ ค่ะ
กุ้งกิ้ง
คือบางทีอ่ะลูกค้าเขาเข้ามาเขาก็จะ hi อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ hello หรือ
อืม
hi ตามเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถามว่า
ค่ะค่ะ
may I help you ก็คืออยากจะให้เราช่วยอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาเข้ามาเขาอยากจะดูเสื้อเขาก็ถามเราบอกว่ามีเสื้อแบบไหนเหมาะกับตัวเขาบ้างเราก็จะแนะนำเขาไปอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอยากได้แขนยาวไหมหรืออยากได้เป็นแบบแนวเซ็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ถามว่าอะไรถ้าเกิดถามเขาว่า
เราก็จะ จริงๆ โดยส่วนใหญ่ก็จะถามว่า what style do you want ก่อน ก็คืออยากได้สไตล์ไหน
อ๋อ
บางทีเราก็จะแยบๆถามเขาไว้ว่าแบบ
ค่ะ
do you want sexy อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือถ้าเขาแบบเออโอเคเซ็กซี่ได้เราก็จะไปเลยแบบแขนกุดสายเดียวบ่าเดียวไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ เว้าหลังเออ
บางทีเขาจะมีธีมสีในการออกงานค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะถามว่า what color do you looking for
ค่ะ
หรือว่า what theme
ค่ะอ๋อธีมใช
ใช่ธีมใช่เพราะว่าเวลาที่เขาไปงานแต่งงานตอนนี้มันต้องมีธีมธีมสีค่ะ
่ <laughs> ค่ะ
พอเขาบอกสีเรามาแล้วเนี่ยเราก็จะหยิบเสื้อผ้าที่เรามีสีประมาณนั้นให้เขาดู
ค่ะ
Now we have the long skirt like this.
This is a pretty color.
Yes,
I like the pink.
and another one is another style, two layer like this.
Okay. What material is this?
It's a two fabric.
Okay. Can I see the blue?
Okay.
นอกจากนั้นมีคำศัพท์อะไรอีกบ้างคะ
ก็คือจะมีเป็นการเรียกเสื้อผ้าผู้หญิงเนี้ยค่ะอย่างเสื้อเนี้ยเสื้อผู้หญิงเรียกว่า
ค่ะ
blouse
blouse
ใช่ค่ะ กระโปรงจริงๆ กระโปรงมันมีแยกย่อยไปอีกเยอะ แต่ว่าอย่างกระโปรงปกติก็เรียก
ค่ะ
skirt
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยค่ะ ตัวกระโปรงอันเนี้ยเรียกว่า tutu อันนี้ก็เป็นศัพท์เฉพาะเลย
ทูทู เป็นเหมือนกับกระโปรงนะบัลเล่
ใช่กระโปรงสุ่มกระโปรงที่มันเป็นพองๆใช้ผ้ามุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมีเป็นพวกdress
ค่ะ
ก็คือเป็นชุดที่เป็น
ชุดยาว
ชุดกระโปรงเต็มตัวค่ะ
ค่ะ
wedding dress ก็คือเป็นชุดแต่งงาน
ค่ะ
working dress ก็คือเป็นชุดทำงาน
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ evening dress ก็คือจะเป็นชุดสำหรับออกงานกลางคืนหรือชุดราตรี
ค่ะเดี๋ยวจะมาสรุปประโยคง่ายๆนะคะที่สามารถใช้ได้ในการทักทายแล้วก็สอบถามเบื้องต้นของลูกค้านะคะถ้าเกิดลูกค้าเดินเข้ามาในร้านอย่างแรกที่เราสามารถทำได้ก็คือการทักทายก่อนง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากพูดว่า hello หรือว่า hi แล้วก็สามารถถามเขาได้ว่า may I help you หรือว่า how can I help you เราสามารถที่จะช่วยคุณได้ยังไงบ้างคะ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถบอกลูกค้าต่อได้นะคะว่าเรามีอะไรขายบ้างง่ายๆเลยเราใช้คำว่า we have คือเรามีอย่างเช่น we have จุดๆ we have skirts เรามีกระโปรงขาย we have blouses เรามีเสื้อผู้หญิงขายหลังจากนั้นนะคะสามารถถามลูกค้าต่อได้ให้มันแคบลงอีกว่าคุณชอบสไตล์ไหนก็สามารถถามได้ว่า Which style do you like? Which style do you like? What are you looking for? What are you looking for? คุณกำลังมองหาอะไรอยู่ Which kind do you want? Which kind do you want? คุณชอบประเภทไหน หรือถ้าเกิดอยากจะให้เจาะจงมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดจะถามเขาเรื่องกระโปรงเขาอยากมาซื้อกระโปรงก็ถามได้ว่า Which kind of skirt do you like? Which kind of skirt do you like? คุณชอบกระโปรงแบบไหน Which kind of dress do you like? Which kind of dress do you like? คุณชอบชุดยาวแบบไหน มาต่อกันเรื่องสีนะคะ ถ้าเกิดอยากจะรู้ลูกค้าอยากได้สีไหน สามารถถามเขาได้ว่า What color do you like? What color do you like? หรือถ้าอยากให้ดูสุภาพมากขึ้น ก็พูดว่า would you like แทนคำว่า do you like ก็จะเป็น what color would you like? What color would you like? หรือถ้าเกิดเพื่อนกันสบายๆ ก็สามารถถามได้ว่า What color do you want? What color do you want? อยากได้สีไหนค่ะ
Which color do you think fits me more?
I think this one is okay for you.
Okay.
The pink one. And do you want to see the blouse?
Yeah, I do. Is there one that matches?
พอเลือกสีเสร็จแล้วก็ต้องมาเลือกเนื้อผ้า ซึ่งเนื้อผ้าในภาษาอังกฤษนะคะสามารถเรียกได้ว่า fabric fabric แล้วก็ถามลูกค้าได้เลยว่า What kind of fabric do you want? What kind of fabric do you want? หรือว่า What fabric do you want? What fabric do you want? ซึ่งลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้ อย่างเช่นจะมีอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็น thick fabric thick fabric ก็คือผ้าเนื้อหนาแล้วก็จะมี sheer fabric sheer fabric คือผ้าเนื้อบาง sheer หรือว่า see through fabric see through fabric คือผ้าที่สามารถเห็นทะลุไปได้เลยค่ะเป็นผ้า see through อีกทีหนึ่ง มีผ้าอย่างอื่นอีกอย่างเช่นอันนี้คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะเป็นศัพท์เฉพาะมากๆ คือคำว่า tulle fabric tulle fabric แปลว่าผ้าเหมือนผ้าตะข่าย อย่างเช่น สามารถใช้คำว่า net fabric ได้เหมือนกันค่ะ net fabric แล้วก็จะมีผ้าอย่างเช่นผ้าฝ้ายคือ cotton cotton หรือว่า linen linen คือผ้าลินินค่ะ
Three of this. This one is have a bow, and this one is a pink.
I think I like the white one better.
Okay. Do you want to try this blouse with this skirt?
Okay, sounds good.
The fitting room are over there.
Okay.
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าจะต้องลองชุดอะค่ะ เรามีวิธีการคุยกับเขายังไงบ้างอะคะ
เราจะบอกเขาบอกว่า do you want to try เขาก็บอกว่าโอเค
อืม
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ชาวต่างชาติที่มาเนี่ยเขาต้องลองก่อน
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ลองเขาก็จะแบบไม่ซื้ออ่ะเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่พอดีกับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีห้องลองเราก็จะบอกเขาบอกว่า do you want to try I have fitting room
ค่ะ
ค่ะเขาก็จะไปลอง
ค่ะ
ค่ะพอออกมาเราก็จะถามเขาว่าเออ it's okay อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยไปปิดการขาย
อืม โอเคไหม อืม สรุปรูปประโยคนะคะที่สามารถใช้ได้เริ่มต้นจากการทักทายและสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เราสามารถทักทายทั่วไปได้ว่า hello hello hi hi may I help you may I help you how can I help you how can I help you เราสามารถบอกลูกค้าได้นะคะ ถึงสินค้าที่เรามีอยู่โดยการพูดว่า we have จุดๆ we have จุดๆอย่างเช่น we have skirts, we have skirts. We have blouses, we have blouses. We have dresses, we have dresses. สำหรับการถามลูกค้าว่าต้องการแบบไหนนะคะ เราสามารถถามได้ว่า Which kind of จุดๆ would you like? Which kind of จุดๆ do you like? อย่างเช่น Which kind of skirts do you like? Which kind of skirts do you like? คุณชอบกระโปรงแบบไหนค่ะ หรือถามรวมๆว่า What are you looking for? What are you looking for? คุณกำลังมองหาสินค้าแบบไหนอยู่คะ Which kind do you want? Which kind do you want? คุณชอบประเภทไหนค่ะ มาถึงเรื่องของสีนะคะ เราสามารถถามเรื่องสีได้ว่า What color do you like? What color do you like? What color do you want? What color do you want? What color would you like? What color would you like? คุณชอบสีแบบไหนหรือว่าคุณต้องการสีไหนค่ะ คำศัพท์ที่ใช้เรียกประเภทของผ้านะคะ ก็จะมี thick fabric. Thick fabric ก็คือผ้าเนื้อหนา คำว่า sheer fabric หรือว่า see through fabric แปลว่าผ้าโปร่งหรือว่าผ้าเนื้อเบาค่ะ Tulle fabric, tulle fabric ผ้ามุ้ง Cotton, cotton ผ้าฝ้าย Linen, linen ผ้าลินิน มาถึงเรื่องของการลองใส่นะคะ เราสามารถถามลูกค้าได้นะคะ ว่าอยากลองใส่ดูหรือเปล่า โดยการถามเขาว่า Do you want to try it on? Do you want to try it on? คุณอยากจะลองใส่ไหม เราสามารถบอกลูกค้าได้นะคะว่าเรามีห้องลองอยู่ตรงนี้โดยการพูดว่า I have a fitting room here. I have a fitting room here. เรามีห้องลองอยู่ตรงนี้